ส่องไอจีเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุด ลบรูปเบลล่าเกลี้ยง เหลือแค่รูปนี้รูปเดียวเท่านั้น เมื่อวานที่ผ่านมา 1 กรกฎาคม 2565 พระเอกดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดี เตรียมจูงมือหวานใจวิกกี้ แต่งงาน 17 กรกฎาคมนี้ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของแฟนคลับมากมาย ทางเราขอแสดงความยินดีกับหนุ่มเวียร์และสาววิกกี้ด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังมีแฟนคลับอีกจำนวนมากที่ไม่ยอม move on จากเรื่องนี้ และยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับที่เวียร์เบลล่าต้องเลิกรากัน และเมื่อเข้ามาส่องในอินสตาแกรมของเวียร์ @เวีย19 มีบางภาพของเบลล่าถูกลบออกไป แต่ก็ยังมีบางภาพที่เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ทั้งยังบอกว่าไม่อยากให้หนุ่มเวียร์ลบ เพียงแค่เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีก็เพียงพอแล้ว แต่อย่างไรก็ตามถือว่ามิตรภาพดีๆ และต้องให้เกียรติว่าที่ภรรยาด้วย